ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW ครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption ภาคที่ 2 กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากดู Red Dead Redemption ภาคแรกนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องหรือลงม็อดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่เป็นที่นิยมเหมือนภาค 2 นะครับ ก็คิดว่า 3 ภาคที่ผมทำไปก็ใช้เวลาอย่างมากนะครับ 1-2 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณ ซึ่งผมก็พยายามทำและเหนื่อยมาก มันไม่เป็นเหมือนที่ผมหวังไว้นะครับ ผมก็คงจะต้องยกเลิกโปรเจกต์ Red Dead Redemption ภาคแรกนะครับ Red Dead Redemption ภาคแรกแบบลงม็อดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม โอเค เราก็มาต่อที่ Red Dead Redemption 2 นะครับ เราจะมาลงม็อดที่มีชื่อว่า Morgan Ranch นะครับ Ranch หรือ Lens นะครับ ก็จะเป็นม็อดเกี่ยวกับ arthurmorgan นะครับ ม็อดนี้ก็จะมีบ้านให้เรานะครับ มีบ้านให้arthurmorgan มีรั้วล้อมให้เรานะครับ มีของตกแต่งต่างๆนะครับ มีไฟ มีเสานะครับ ก็จะมีบ้าน ข้างในก็จะดูสวยงามเลยนะครับ ตกแต่งสวยงามจากผู้ทำม็อดนะครับ ก็จะมีอาหารนะครับผม ดื่มเบียร์ได้ ของตกแต่งนะครับ มีกล่องตู้ใส่กระสุนนะครับ ตู้ใส่กล่องกระสุน มีเงินโชว์ด้วยนะครับ ไม่รู้หยิบได้ไหมนะ <laughs> แล้วก็มีไอ้นี้หีบสมบัติ ก็จะบอกตำแหน่งนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ จากวาเลนไทน์มาทางนี้ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ นี่เขาก็จะชี้บอกแบบใกล้ๆนะครับ ม็อดนี้ก็จะใช้ Map Editor นะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่า Rampage ทำได้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ช่างมันนะครับ ไม่ทำ ก็หมดแล้วประมาณนี้นะ ก็มาลงม็อดกันเถอะ ม็อดนี้ก็จะต้องมีม็อดพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็มาที่ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับ ก็จะมีอยู่ไฟล์เดียวก็กดที่ Manual Download ไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราโหลดมาแล้วก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับให้เรากดเข้าไปใน Morgan Ranch นะครับ Ranch หรือ Ranch เรียกสักชื่อแล้วกัน <laughs> ก็จะมีรูปภาพนะครับ แต่ว่ารูปภาพไม่เกี่ยวนะครับ แค่บอกว่ามันเป็นยังไง เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ Morgan Ranch นะครับ คลิกไว้คลุมดำไว้ 1 ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Red Dead Redemption ใครยังไม่มี mod Rampage ก็ไปหา mod Rampage นะครับผม ก็ลง mod Rampage เรียบร้อยก็มาที่ไฟล์ Rampage นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ Spawner นะครับ มาที่ Auto Load นะครับ จากนั้นเปิดไฟ WinRAR หรือ zip WinRAR นั่นแหละครับ ก็ลากมานะครับ กดคลิกซ้ายค้างลากมา มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการลงม็อดนี้นะครับ ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ว่าม็อดที่เราลงมันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับผม โอเค ก็มีหมานะครับ เป็นหมาที่มาจากบ้านของเราเองนะครับ นี่นะครับ เปิดแมปก็อยู่ตรงนี้ ถูกต้องนะครับ ที่เขาบอกจุดก็คือตรงนี้ เมื่อกี้มันเป็นตอนกลางวันนะครับ ก็คือมันจะให้เรารอสักครู่นะ มันจะโหลดแมปโหลด object ต่างๆ โหลดบ้านโหลดรั้วอะไรก็ว่าไปครับ เนี่ย มีต้นไม้ตรงนี้ด้วย มีไฟ เจ๋งอยู่นะครับม็อดนี้ เฮ้ย มีคนด้วย อ้าว มันมีคนวะ คือมันเป็นเจ้าของบ้านแต่ว่าต้องจำลองว่านี่คือบ้านเรานะครับ แทงแม่ง มึงจะเอาไอ้สัตว์ มึงจะเอา นี่คือบ้านกู <laughs> ปกติมันก็คือบ้านชาวบ้านนั่นแหละครับ หมาน่าจะเป็นหมาที่มีอยู่แล้วนะ นี่นะครับ มีคนด้วย เฮ้ย รูทได้ด้วยนะครับ ของเต็มว่ะ เรารวยอยู่แล้ว เฮ้ย นอนได้ เอาเรื่อง เฮ้ย มันบั๊กอะไรสักอย่างนะครับ <laughs> มันต้องมีโต๊ะใช่ไหม นี่มันลอยบนอากาศ ไหนเปิดตู้ด้วยหน่อยสิ นี่ไง กระสุนเก็บได้ด้วยนะครับ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เก็บอะไรมา ขนม กับฮาร์โมนิก้านะครับ เก็บอะไรได้ ของประดับ สามารถนอนได้นะ มันขึ้นนอนได้ ต้องไปนอนฝั่งนู้นนะครับ ทักทายไป <laughs> โอเค นี่ในบ้านเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย บักซ้อนกัน โต๊ะกับเตียง <laughs> มั่วไปหมด แต่โดยรวมก็โอเคอยู่ครับ ดีอยู่ ทำดีมาก ไปดูโรงนาตรงนั้นกันเถอะนะครับ จุดแดงๆคืออะไรวะ มองไม่เห็น หมาเหรอ โอ้ไม่กูต้องฆ่าหมาจริงเลย กูไปละไม่อยากทำลายสัตว์ โรงนาก็เป็นประมาณนี้ ข้างบนมีอะไรเปล่า มันจะไม่มีอะไรนะครับ เขาตกแต่งแค่ในบ้านแล้วก็ รอบๆนะครับ มีไฟให้เรา ส่องสว่าง ก็ประมาณนี้นะ ม็อดนี้ก็จะเรียกสั้นๆง่ายๆก็คือเป็นม็อด ของบ้านอาเธอร์นั่นเองนะครับผมปกติเราจะพเนจรไปเรื่อยๆนะค่ำไหนนอนนั่นกลางเต็นท์ก่อไฟ แต่ม็อดนี้จะทำให้เรามีบ้านทำให้อาเธอร์มีบ้าน บ้านอย่างมีความสุขนะครับ โอเคเดี๋ยวลองนอนนะครับ เราจะลองตื่นเช้าไอ้คนนั้นไม่อยู่แล้ว เราตื่นตอนเช้าแล้วกันอีก3 ชั่วโมงนะครับ นอนได้เปล่าอาเธอร์มัน เดินชนเตียงแล้วเนี่ย ทำไงเฮ้ยนอนไง ได้สักที นั่งได้นะครับ บิดหลัง หาวนอน โอเค รอเวลาเช้านะครับ เย้เช้าวันสดใส ตื่นแล้วเว้ยพลังเต็ม สภาพบ้านตอนเช้าอีเจนี่ก็ไม่ได้นอนนะครับ ยืน <laughs> เป็น <laughs> ก็เรียกอะไรยืนสปอนอยู่ทั้งคืนทั้งวันนะครับทำอะไรไม่ได้เอานี่มันเป็นบ้านของไอ้ นั่นอะไอ้ที่มันไม่สบายอะ โอ้รู้สึกแย่จังวะกูต้องมายึดบ้านมึงเนี่ย สวัสดีครับ ทำสวนไป ก็ประมาณนี้นะสำหรับม็อดนี้สำหรับใครที่สนใจอยากให้อาเธอร์มีบ้านอยู่ก็มาโหลดม็อดนี้กันได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับอาจจะมีบั๊ก object เล็กน้อยนะวัตถุต่างๆซ้อนกันก็ไม่เป็นไรนะครับโดยรวมคือทำดีนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ลงม็อดอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ โอเคบ๊ายบาย see you again นะครับ